บอสบิ๊กพูดตรง ทำไมคนบางคนถึงได้โดนด่าทั้งปีทั้งชาติ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิกทุกๆคนเลย เป็นการสอนมวยจากบอสบิ๊กโดยที่ไม่ต้องขึ้นเวทีค่ะ เหมือนจะเป็นคำถามที่ธรรมดา แต่ว่าคำตอบนั้นบอกได้เลยว่าชึ่งค่ะ จึ้งมากเลย ซึ่งนะคะบอสบิ๊กแกตอบเรื่องราวนี้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ ไม่สั้นไม่ยาวแต่ใจความนั้นแม่จึงโดนทุกคำเลยค่ะ เอาเป็นว่าเราไปฟังทัศนคติและก็คำตอบของบอสบิ๊กกันดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องที่มีคนนะคะ ระบายกับตัวเองหรือตั้งคำถามกับใครก็แล้วแต่ว่าทำไมต้องเป็นฉันทำไมฉันอีกแล้ว ฉันโดนด่าทั้งปีทั้งชาติ โดยที่ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ทำไมคนนั้น คนนู้น คนนี้ ตื่นเช้ามาก็ด่าแต่ฉันไปฟังกันค่ะ
มันมาอุดหนุนพร้อมแล้วคนที่มันบ้าให้เรามันก็ไม่เคยมาอุดหนุนเราอยู่แล้วแต่คนที่เขามาอุดหนุนคือคนที่เขานั่นแหละคนที่เราควรเป็นโฟกัสว่าทำไมเขาถึงมาเขาชอบเพราะอะไรเราพัฒนาตรงไหนยังไงนั่นนี่นู่นเหมือนกันเหมือนการเรื่องการค่ายเพลงเหมือนกันเป็นยังเขาพูดสื่อบัตรเขาตลอดเขาต้องไปคิดว่าต้องไปนั่งเคียวไปคนคือด่ากูคนด่าทำไมคนถึงด่ากูตลอดเวลาเพราะคุณน่าโดนด่าจ้ะก็ต้องบอกแค่นั้นทำไมฉันถึงโดนด่าตลอดทั้งปีทั้งชาติ สมมตินะอ๋อก็กูว่ามันกูมันน่าโดนด่านี่หว่ากูก็ทำตัวให้เขาด่านี่หว่าแต่เพราะแต่ถ้าเราไม่ทำตัวให้เขาด่าใครจะมาด่าอยู่คุณอยู่นั่นคนเขาคนเขาขี่ข้างละขี่ข้างด่าอยู่ดินางสามารถที่อยู่ซื้อเขากระดาเดี๋ยวว่ามีทางหรอกนอกจากเฮ็ดตัวมันหนาดาหนาสะบกเกาะคือน้ำตาลนี่อยู่ซื้อกุศลาเพราะมันเฮ็ดตัว
โอ้ยูซื้อแล้วนี่กูยูซื้อได้นี่
เฮ็ดตัวเป็นถือดาอะไรอย่างเงี้ยอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
อ๋อหมายถึงว่าไง
ยกตัวอย่างว่าอย่างนั้น
ตัวอย่าง
เกิดเป็นน้ำตาลคนด่าทั้งชาติอะไรอย่างเงี้ยก็มึงมันน่าโดนด่าไงมึงต้องรู้จักมึงต้องรู้ต้องรู้จักตัวมึงเองแล้วว่ามึงทำไมถึงโดนด่า
ไม่สมมตินะ
สมมตินะน้ำตาล
ถ้าไม่มีน้ำตาลอยู่ตรงนั้นมันจะเป็นที่
จะไปโทษชะตาโทษสวรรค์มีมาดอีหยังโทษเจ้าของอ่ะไม่แต่ด่าเขาก็ด่าสมพอรักจังด่าคือจังแขวนเนี่ยตั้งแต่เขาก็ถือด่าเพราะเออเขาก็บอกบางทีเราพูดพร่ำทำเพลงเกินไปบางทีเราโดนด่ากระสมเขาด่าล่ะเขามันปากประแดกสมมติเอาเราก็สมเขาด่าจบแต่ถ้าเกิดมาตั้งคำถามว่าทำไมฉันถึงโดนด่าตลอดเวลา
แกขายคิวให้ไง
หรือโดนคนตำหนิตลอดเวลา
สวนทุเรียนที่เขาส่งมาให้เขาจะไปกินเขาจะกินของสวน
ก็ถือมันน่าตำหนิ คือมันน่าโดนด่าเพราะเราเป็นคนของสังคม
อ๋อเดี๋ยวเขาจะ เอออันนี้อันนี้น่าสนใจอยู่
เราเป็นของสังคมปฏิเสธได้ไม่ได้นะ
แต่ว่าเขาไม่คุยเวลามือนึง
ถ้าไม่อยากให้คนด่าไปเป็น
กินเลี้ยง
บวชอยู่ในวัดเนี่ยทำกระบอก
คุณแต่เขาอยู่แต่กำลังเขาไปกินทุเรียนไม่กินเลย
น้ำตาล อยู่ในวัดผมไม่อยากถือคนด่า
เออเขาอยู่หลบเลย
ให้เขากราบเขาไหว้ผุนคนอยากไม่อยากคนด่าหรอกแต่พระเขายังด่าเขายังปล่อยอยู่พระบ่เดียวเขายังสาบแซง
อ๋อเขาเสียวจังเลย ทุเรียนเด้
ส่วนจะเป็นคนธรรมดา
ทุเรียนมันแพง
เอาคือจม
ยูซื้อกับ
ผมงงอยู่
แต่ว่าสองมาปลาเผามันกินบ่ได้
คนที่ว่าไม่ใช่คนที่ support เราทำไมเราถึงต้องไปโฟกัสตรงนั้นเพราะสุดท้ายแล้วคนที่ว่าเราเขาไม่ได้มากินมาเที่ยวมาดื่มมาชมคอนเสิร์ตเรามาดูโตเกียวไม่มีทางเพราะเขาไม่ชอบอยู่แล้ว การที่คนเม้นไม่ชอบเนี่ยเกิดจากการที่เขาไม่ไม่เคยมาดูแล้วไม่ชอบ แต่คนที่ชอบเขามาดูจริงๆนั่นเขาคือบอกเอาบางงานมาคิดมาเก็บมาทำงาน อันนี้อย่างสิมานั่งพำเพียงมาฉันคือเป็นฉันนี่
มันต้อง
ฉันนั่นอันนี้ฉันเมื่อยนานๆนี่ฉันพูดอะไรพูดเฟซเป็นเอ้ย
มันเป็น
อัน
นั่นแบบว่า
บ้านสีฟ้า โรงพยาบาล ขับไปพูดโรงพยาบาลเกิดเป็นฉันนี่มันเหนื่อยจริงๆนะอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเป็นโตเกียวมิวสิกเด้ขอจีดาเลยถ้าเหนื่อยกลับไปอยู่บ้านต้องมาโพส คอยนี่เมื่อยแทบตายคอยบ่เคยมานั่งบอกว่าคอยเมื่อยนั่นนี่นู่น ขันเมื่อยจะเป็นคนจะเป็นลิงบกโก อะไรอย่างเงี้ยนะ คือมัน
มันพิเศษ
เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันภาพลักษณ์มันเป็นสำคัญนะเราเราอยากโพสเราอยากโพสให้เขาชื่นชมเราเขาก็ชื่นชมแต่ถ้าเราโพสหน้าหมันไส้อะคุณก็เตรียมตัวไปสิเพราะมึงเป็นคนคนของสังคม ถ้าฉันโพสพูดหน้าหมันไส้ฉันต้องโดนคนว่าอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะฉันหากินกับตรงนี้ เวลาเราพูดอะไรมันจะสะท้อนกลับ เวลาเวลาเราแสดงอะไรมันจะสะท้อนกลับ ถึงเบอร์เด้ ขันถ้าว่ามีคนปล่อยคนด่านี่แสดงว่าเขาไม่มีเรตติ้งไม่มีคนดูไม่มีคนชม นั่นคือคุณธรรมดาคุณคนธรรมดาที่เขาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นชาวบ้านธรรมดาต่อให้เขาทำบ้าทำบอทำอะไรไปทั่วที่ไม่มีใครมาว่าเขาหนีเพราะเขาเป็นคนธรรมดาแต่พอคุณเป็นคนสังคมปุ๊บคุณต้องทำตัวให้มันดูดีที่สุด ถึงแม้ในใจคุณมันจะบงเบงบังบึ้งบึ้งบ่งแบงดองแดงดองดัง อืมใครจะไปดูว่าบอสบิ๊กโอ้โหเป็นคนธรรมะธรรมโมมันอาจจะเป็นสี่ซึ่งเป็นตัวทีมธรรมดาเหมือนเหมือนเมื่อขอนแก่นอะไรแต่ภาพมันต้องดีไง เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย การเป็นคนของสังคมมันต้องวางตัวเองให้มันได้วางตัวเองให้ถูกจุดก่อนก่อนที่จะมาพร่ำเพรื่อว่าตัวเองโดนด่าอันนี้จะสอนอินฟลูหลายคนเลยว่า ถ้าคุณไม่อยากโดนด่าคุณต้องไปเป็นชาวบ้านธรรมดาแล้วคุณเป็นคนบ้าคนบอคน นั่นคนนี้คุณไปเป็นเถอะไปเป็นเลยสิไปเจ้าไปเป็นเลย แต่เมื่อคุณเป็นอย่างนี้แล้วคุณหากินกับคนเนี่ยกับเหมือนคุณเป็นคนในแสงสว่าง คุณต้องดูดีที่สุด เพราะคนของเรารู้อยู่ว่าเขาหูอยู่ว่าคนเรามันมีจิตมีใจมีหิวมีนั่นมีนี่มีอยากอะไรสิบเริ่มอยากไปตอกไปยังกระบ้าไปแต่ทำไมเราถึงไม่ทำให้เรามันดูดีล่ะ ด่าลงด่าล่านี่เขากับคือเขานี่ล่ะเขากับหิวเขาเขาเนี่ยล่ะเขากับ ตดเหม็นนี่กันเนี่ยล่ะแต่ไปอย่างเขาคือเบิ้งอุ้ยไปแต่ตดหอมนะไปตาเนี่ยไปแต่สวรรค์เนาะเพราะภาพเขา แล้วเขาก็เดินต่ออย่างสวยงาม อะไรอย่างนั้นนะฮะ เก็บเก็บไปเลยก็ได้นะอาหาร อิ่มให้เยอะเกินร้านนี้นะโอ้ย เจ้าของร้านจะไหนนี่ได้มาตัวพบซีห้าให้อาหารเยอะเกินไป
ขนาดนั่งกินสี่คนยังไม่หมดเลย
กินสี่คนก็ไม่หมด ก็ได้ยินจะบ่นน้ำปลาเนาะ ลุ้นหลุนอะไรอย่างเงี้ย
อุตส่าห์จะแบบช่วยเหลือนะไหมเข้าใจปะ
ช่วยเดี๋ยวโดนด่าบ่
เรื่องพ่อกับ
อะไรอะไรอะไร
แจกพัดลม
หรอ
เออออกข่าว
เฮ็ดจังไหนคนจะสิชื่นชมกูนอเฮ็ดไหนคนเขาสิสอนกูนอเฮ็ดไปที่ไหนมันดีอะไรมันงาม พยายามต้องเห็นคนด่าพยายามต้องเห็นคนเขาอันนั้นนี่ ไผล่ะสิไปอยากด่าคนอยู่หั่นครับว่าไม่อยากด่ามันบ่ล่ะ คือจังข่อยนี่ล่ะเขาผู้ใดมานั่งด่าข่อยอยู่นี่เบิ่เหมือนบ่มีดอกเขาเมื่อยเขาบ่ได้เงินถ้าการด่าน่ะ แต่เขาได้เงินเขาถึงด่าแต่เขาได้เงินเขาต้องคิด
เรียนอยู่ฟัง
เพียสร้าง
เป็นไงคะ จึ้งหรือเปล่าสำหรับคำตอบของบอสบิ๊กในคำถามที่ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมฉันถึงได้โดนด่าทั้งปีทั้งชาติ แต่คนเหล่านั้นอาจจะไม่เคยกลับไปมองพฤติกรรมของตัวเองเลยก็ได้ว่าเป็นแบบไหนยังไง นี่นะคะขอเตือนว่าไม่ใช่การด่าค่ะ แต่มันต้องมีคนแบบนี้แหละที่พูดออกไปตรงๆ อธิบายออกไปตรงๆบ้าง ถ้าเกิดว่าฟังแล้วอาจจะเข้าใจไปว่าเข้ามาแซะเข้ามานู่นนี่นั่น มันก็ปัญหาของคุณแล้วค่ะ ความหวังดีของเขาก็ได้ถ่ายทอดไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้คนด่าเราน้อยลง หรือว่าอยากให้คนรักเราเพิ่มขึ้น ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูค่ะ แล้วก็อันดับแรกต้องรู้ก่อน ต้องพยายามไปถามตัวเองมองพฤติกรรมตัวเองก่อนว่าทำไมฉันถึงได้โดนด่าทั้งปีทั้งชาติ ทำไมต้องเป็นฉันเนี่ย เราน่ารักกับสังคมแล้วหรือยัง เราน่ารักสำหรับคนที่เราอยากให้เขาพูดดีๆกับเราแล้วหรือยัง ถ้ายังก็ลองปรับสิคะ ถ้าปรับแล้วมันยังเขายังไม่ได้รักเราก็ปล่อยให้มันเป็นปัญหาของเขาเลยค่ะ เอาคนที่รักเราใส่ใจคนที่รักเราก็พออย่างที่บอสบิ๊กว่านั่นแหละค่ะ แต่ว่าพวกเรานะคะ เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เราอย่าลืม support ผู้ชายคนนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ